มาเร็วลูก พยายามเข้า อ่ะ น้องพบครับ สู้ๆแล้วลองดูลูก พยายามเข้า พบรักสู้สู้ อีกนิดนึงครับ ได้ไหมครับ โธ่หิวซะแล้วเหรอลูก ได้ไหมได้ไหมอีกนิดเดียว น้องพบสู้สู้ลูกเร็วเร็วเร็ว น้องพบพยายามเข้าลูก มาเร็วแม่เป็นกำลังใจให้นะสู้สู้เร็วเร็ว <laughs> เหนื่อยจังเลยเหรอคะ ว้า พักซะแล้วเหรอ
ยืนเลยลูก อันนี้ฐานที่หนึ่งอ่ะพอพอเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเอาก่อนเอาเอาโอ้โหไม่ยอมปล่อยด้วยเว้ย
อะไรแกล้งหนูเหรอ
อ่ะหนูก็ปล่อยสิครับ เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน อ่ะอ่ะปล่อยก่อน
ปล่อยปุ๊บไปทำอะไรก็ไม่พอใจ
เบ่งพลัง อ้าวแล้วเรามาพลิกฝึกพลิกก่อน อึ๊บ หนึ่ง ครับ หนึ่งสองสาม ปุ๊บโอ้โห หนึ่งสองสาม ไม่ยอมไป โอ้ยเราแกล้งลูกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เหนื่อยไหมลูก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามวุบ วุบ
สงสารลูกจังเลย
ทำลายฟูฟ่องเลยลูก โอ้ มันคงเป็นเวรกรรม เอาอีกรอบหนึ่งแล้วพอละหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม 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 ปุ้ง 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 ปุ้ง
แกล้งหนูเหรอ
<laughs>